สาเหตุที่น้ำเข้า GoPro Action Cam เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ส่งซ่อมนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็ซีลกันน้ำเสื่อมนั่นเองนะจะหุ้มอยู่ที่แถวๆขอบช่องแบตเนี่ยครับฝาแบตนี่แหละการเสื่อมสภาพนะครับตามกาลเวลานะครับเวลาของ GoPro นะครับมีประกันเท่าไหร่มันก็จะเสื่อมในเวลานั้นแหละครับสมมติว่าหนึ่งปีนะครับ ก็จะเสื่อมภายในหนึ่งปีครับพอเขาก็จะทำซีลกันน้ำมา ให้มันครบตามที่เขาเคลมไว้นะครับสองก็คือขี้รังแคครับผมฝุ่นผงทรายทะเลนะจะเข้าไปอุดตามช่องฝาแบตนะครับไปเที่ยวทะเลนะไปดำน้ำนะครับ มันก็เลยเกิดอาการเบียดครับ พวกขี้ทรายเนี่ยมันจะไปอุดอยู่ที่ข้างๆนี่ครับขอบขอบฝาแบตเนี่ยครับ นะครับขี้รังแคอะไรของเรามั่งนะครับขี้เหงื่อขี้ไคลนะครับ บางทีเราไม่รู้ตัวหรอกครับแบตแล้วพอเมื่อเรากด ฝาแบตลงไปนะมันก็จะไม่ดังกรึบ มันก็จะไม่ปิดแน่นสนิทดีพอนะครับ นั่นแหละคือสาเหตุของน้ำเข้าแหละครับ สาเหตุข้อที่สามนะครับ จอด้านหลังนี่มันแตก เรา ใช่ไหมบางทีเราทำหล่นนะเนี่ย ตามจอตามขอบข้างๆเนี่ยมันแตก จอทัชสกรีนแถวนี้นะ พอแตกปุ๊บ เพราะว่าเราไปโดน ผ่านฝนผ่านน้ำนะครับ มันก็สามารถซึมเข้าได้ทางผ่านทางช่องรอยนี่แหละ ที่รอยแตกร้าวเนี่ยครับข้อที่สี่นะครับ ก็คือ ลงไปลึกเกินที่เคลมไว้นะครับ เช่นว่า GoPro ตัวนี้นะครับ เคลมไว้ว่า กันน้ำลึกไม่เกินสิบเมตรนะครับ โดยไม่ต้องใส่เคสกันน้ำนะครับ แต่เราลงไปตั้งสิบห้า ยี่สิบเมตร เราเราอาจจะไปสักสิบหกเอ่อสิบเอ็ดเมตรแล้วกัน นะครับเลยเลยไปหนึ่งเมตร สิบ สิบเมตรกว่าๆแบบนี้ก็น้ำก็อาจจะเข้าได้นะครับเคลมยากเลยครับห้านะครับ เพื่อนๆเคยอ่านสัญญาประกันกับทางเมนทราแกรมบ้างหรือไม่นะครับ เขาเขียนไว้อย่างไรบ้างครับ เคยอ่านผ่านตากันไหมมาดูกันนะฮะว่าเขาระบุว่ายังไงบ้างนะครับ เพราะผมเคยส่ง GoPro ทำท่าจะไปซ่อมกับเมนทราแกรมแล้วแต่ไม่ผ่านนะครับเพื่อนอยู่ในประกันตอนนั้นประมาณสักแปดเดือนครับผมแปดเดือน GoPro แปดแต่ว่าเผอิญว่าจอหลังมันร้าวเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ่ายนานแล้วก็เขาไม่ยอมถอดแต่ช่องแบตออกเพื่อระบายความร้อนทางเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็สะสมความร้อนนานๆเข้าครับ มันก็เลยไปออกทางจอหลังเนี่ยครับ มันก็เลยเกิดอาการปีแตก มันอมความร้อนที่เมนบอร์ดประกัน ธาตุนะครับก็กำหนดการรับประกันไม่ครอบคลุมความเสียหายอันเนื่องมาจากสึกหรอระหว่างการใช้งานนะครับ หมายถึงว่าลูกค้ากำลังใช้สินค้าอยู่และมันเกิดอาการสึกหรออาการเสียหายก็คือหมดประกันข้อที่หกนะสินค้าไม่รับประกันการกันน้ำนะครับแล้วก็ข้อแปดกรณีส่งสินค้าซ่อมหรือแก้ไขต้องอยู่ภายใต้การกำหนดและผู้ซื้อผู้รับรับผิดชอบค่าใช้จ่ายการจัดส่งและการส่งกลับทั้งหมดทางบริษัทเขาจะไม่ประกันครอบคลุมถึงค่าอะไหล่